กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยขมิ้นชันตา BG นะฮะเป็นขมิ้นคัดนะฮะคัดพิเศษเลยสกัดเอาเปลือกออกแล้วนำไปบดผงปริมาณในการใส่นี่ก็ใส่มากกว่าท้องตลาดหลายเท่าตัวนะฮะจุกเสียดแน่นเฟ้อกินแค่เม็ดเดียวเอาอยู่ค่ะ
ครับวันนี้ครับขมิ้นชันตา BG 1 กระปุกมี30 แคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละ290 บาทครับแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าด้วยคุณผู้ชมจะซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อ 5 กระปุก ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับซื้อครบ
ค่ะ
2,000 บาทอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับขมิ้นชันตา BG ยาสีฟันจีเฮิร์บหรือ NK นะครับก็คุณจะได้เลยผ้าขนหนูทรงตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักไปเลยนะครับเพียงแค่วันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับรีบโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้นะครับไปดูคุณกิตติ สิงหปัดกันนิดหนึ่งนะฮะ
บอกพี่กิติเป็นอะไรอ่ะ
ทวิตปมข้าราชการรีดเงินจากลูกน้องนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างคุณกิตติ สิงหปัดครับโดยเราเนี่ยก็จะเห็นผลงานของเขาผ่านจอ รายการข่าวถูกไหมแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ใน IG ใน Twitter เนี่ยคุณกิติก็จะโพสต์บ่อย
ค่ะ
อย่างล่าสุดประเด็น ที่มีการพูดถึงก็คือมีประเด็นจับอธิบดีกรมอุทยานแฉรีดลูกน้องนะครับทุกช่องทางเลยรวบรวมหลักฐานเป็นเงินสด
เออเห็นละ
4.9 ล้านตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับล่าสุดพี่กิติเองโพสต์ใน Twitter ครับบอกว่าได้ยินได้ฟังเรื่องข้าราชการใหญ่เนี่ยรีดเงินจากลูกน้องมานานผมเศร้าใจทุกครั้งไม่รู้หัวใจคนเป็นหัวหน้าทำด้วยอะไรนะครับ
คนไหนคนนี้เหรอ
ใช่นะครับคนนี้ไงนะฮะผมลองสมมุติว่าวันหนึ่งผมเรียกถาปณีมาเรียกมนตรีมาเรียกสถาพร
ค่ะ เออ
มาพบผมแล้วผมบอกว่าถ้าอยากทำงานต่อหาเงินไหมพี่นะ แค่คิดเนี่ยยังบาปเลยคนเป็นเจ้านายยังต้องหาเงินเดือนให้ลูกน้องครับไม่ใช่แบบว่าไปรีดเงินจากลูกน้องนะ
ค่ะ
งานนี้เองเนี่ยนะครับ เป็นเจ้านายแท้ๆทำไมต้องไปขอเงินจาก คนที่เป็นเหมือนลูกน้องเราล่ะ
ค่ะนะคะ
แม่คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องเนี้ยรีดเงินจากลูกน้อง
ก็เดี๋ยวว่ากันชั้นศาลค่ะ
<laughs>
ว่ากันชั้นศาล
แต่อีอธิบดีคนนั้นโดนจับไปแล้วนะอีอธิบดีกรมอุทยานได้ดูข่าวปะ
บิ๊กตู่เขาสั่งเด้งให้ไปอยู่ช่วยราชการด้วยนี่
สั่งเด้อย่างนั้นต้องออกเลยไม่ใช่ต้องไปให้อยู่อีกทำไม
เด้งก็
เด้งไปช่วยส่วนอื่น
เขาอาจจะเป็นเงินเขาเขาอาจจะโดนใส่ร้าย เรามองโลกเราอย่ามองในแง่ร้าย
สาบาน
สาบานเราต้องมองในแง่บวก
อีดอก ลูกน้องโมโหวีนขนาดนั้นโดนรีดนะ
นะคะ
ใครจะไปยอมล่ะแล้วก็ถูกจับโปะถูกแฉลากไส้ขนาดนี้ไม่ไหว
ค่ะ
นะครับอ้าวคุณผู้ชมครับปังมากปิดท้ายวันนี้นะครับลิซ่าแล้วแบ็คพิงค์แล้วก็ลูกหนังสีตลา
อืม ค่
คนนี้เขามาคู่กันแล้ว เพราะติดอันดับ 3 แล้วก็อันดับ 5 หน้าสวยที่สุดในโลกนะครับเขาว่ามากันแบบนี้
อ๋อเหรอคะ ลูกนี่คุณแม่กูนี่สวยสุดในโลกตอน
ร้องไห้นะฮะมากมายเลย
เออ
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับ รายชื่อก็ได้รับความประทับใจจากสื่อสังคมออนไลน์มากกว่า 12,000 ล้านครั้งครับ แล้วก็ยอดวิวหลายร้อยล้านครั้งที่ TC Sandria นะครับ ได้การพิจารณาอย่างกว้างขวางว่าเป็นรายชื่อที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับระดับนานาชาติมากที่สุด โดยในปีนี้อันดับหนึ่งนะครับกลายเป็นของ Jasmine Tookes นะครับเป็นนางแบบชาวอเมริกัน
ค่ะ
คนนี้เธอเป็นหนึ่งในนางฟ้า Victoria's Secret นะครับ ส่วนใน top 5 นั้นก็ยังมีสาวไทยคว้าตำแหน่งสูงเลยนะครับ ถึง 2 คนด้วยกัน อันดับ 3 คือใครรู้ไหมคุณแม่
ใครคะ
ลิซ่าแบ็คพิงนี่เองนะครับ
แม่เพลงแด่เพลงอืม
ผู้ที่ได้มีชื่อเข้าชิงเป็นปีที่ 7 แล้ว
ค่ะ
แล้วก็คว้าอันดับ 1 ใน 100 ในใบหน้าที่สวยสวยในปี 2021 นะครับ
ค่ะ
และอันดับ 5 ตกเป็นของสาวคนนี้ครับ ลูกหนังศรีตลาวงกระจ่างครับ ซึ่งถือว่านะครับปังมากที่ได้อันดับ
อืม
5 ในฐานะ New Entry นะครับในปีนี้ด้วยนะครับ ลูกหนังนะครับ ซึ่งรายชื่อทั้งหมดนี้ได้รับการยอมรับ แล้วก็ผู้มีชื่อเสียงกว่า 750 ได้รวบรวมรายชื่อในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่เหมือนกับการจัดอันดับความงามประจำปีอื่นๆนั่นเองนะจ๊ะ นะครับ เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ลิซ่าเหมาะไหม
เหมาะค่ะ
ลูกหนังลา
มาได้ยังไง
<laughs> เกลียดอ่ะ เขาหน้าสวยซีเขาไม่ได้ผลงาน มาไง หลายคนพูดนะ มาไงอะติดอันดับ 5เลยอะระดับโลกอะ
อืมอืมอืมโลกไหนโลกที่สามโลกไหน
เลงเขาอยู่
โลกไหน
top 5เดียวกับลิซ่า
อืม
โลกปัจจุบันนี่
ไม่เอาชนะลิซ่าไปเลยจะได้จบจบ
โอ้
นี่คนนี้อันดับหนึ่ง
ถ้าแม่สมมติว่าถ้าชนะลิซ่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ
โอ้ย
<laughs> อ่ะ ถามแค่นี้
หนักกว่าตอนนู้นอีกนะ
<laughs> หนักกว่าตอนเดบิวต์แล้วถูกเตะออกอะ
เออนะคะ
หนักหวานนะ
ค่ะนะคะ
นะครับ อ่ะ จบกันไปนะครับ
ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นะฮะตาบีจีนะครับมินชันคัทนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
โปรพิเศษเลยคุณผู้ชมส่งท้ายปีกันหน่อยนะครับวันนี้นะฮะก็พรุ่งนี้ด้วยอีกวันหนึ่งนะครับก็อยากจะฝากเลยครับ1กระปุก30 แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาท แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับซื้อ 5 กระปุก ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ 0957184624 ครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดี สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็โปรปีใหม่เหลือพรุ่งวันพรุ่งนี้นะครับซื้อครบ 2,000 บาทขมิ้นชันตรา BG หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK หรือเป็นยาสีฟัน G Herb ครบ 2,000 บาท ได้ผ้าขนหนูทรงตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักไปเลยฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะคุณผู้ชมพรุ่งนี้
ค่ะ
31แล้วแม่อวยพรปีใหม่หน่อยเพราะเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายของปีเรา
ขอให้รวยขอให้รวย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 ค่ะจบค่ะ
ปี ขอให้ได้รวยขอให้ได้รวยขอให้ได้รวย
รวยรวย ได้รวยไม่ใช่
รวย
อะไรก็ไม่รู้มึง
เออ
รวยรวยรวย
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเจอกันปีหน้ารับรองว่าปีหน้าเดี๋ยวแม่เขาจะสวยกว่านี้มาอย่างแน่นอนเพราะวันนี้จะไป
ค่ะโอมก็จะแต่เป็นน้องแนทนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ